The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 268 ตาของพายุ 1 แปลนิยาย วันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ 2018 วงเล็บนะครับ อีกตอนตอนบ่ายนี่ของผู้แปลนะครับ <coughs> เจ้าหมายถึงการเปิดใช้งานอุปกรณ์เวท 4 ชิ้นพร้อมกันใช่ไหม ที่ฝั่งตะวันตกมีเพียงพ่อมดที่ทรงพลังเท่านั้นที่เปิดใช้งาน2ชิ้น และอุปกรณ์เวทของพวกเขามักจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลของการต่อสู้ เรไลพูดเสียงเบา ใช่ สถานการณ์แตกต่างกัน สติกมาส่ายหัว พ่อมดในโอแมนดิสระดับพลังจิตสูงกว่าทั่วไป พวกเขามักจะพัฒนาวิธีการควบคุมอุปกรณ์เวทให้ได้ดีขึ้น ผลของอุปกรณ์เวทสามารถเปิดใช้งานได้ด้วยพลังจิตที่น้อยนิด น่าสนใจ เจ้าหมายความว่าพ่อมดระดับหนึ่งแบบเราถือว่าอ่อนแอในโอแมนดิสใช่ไหม ฮิคาริขมวดคิ้ว ใช่แล้ว ยกเว้นกรีน เขาเป็นพ่อมดที่แข็งแกร่งและมีสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์ กรีนยังเป็นพ่อมดที่แข็งแกร่งในโอแมนดิส พ่อมดอีก3คนมองมาที่แองเจเล่ทันทีเมื่อสติกมาพูดจบ แองเจเล่กินเนื้อเสร็จไม้หนึ่ง และเขาก็เอาอีกไม้หนึ่งไปย่างไว้บนตะแกรงโลหะ เจ้ารู้อยู่แล้วว่าข้าเป็นพ่อมดมืด นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าสามารถต่อสู้ได้ดีกว่า มันไม่ควรแปลกใจ สติกมา ข้ายังสงสัยเรื่องตระกูลของเจ้า เจ้าสามารถบอกเราเรื่องข้อมูลนี้ได้ไหม สติกมาลังเลชั่วครู่ก่อนที่เขาจะพยักหน้า ตกลงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เขาดื่มไวน์จากขวดและเริ่มอธิบาย พ่อของข้าเป็นหัวหน้าตระกูล มันอาจฟังดูน่าตื่นเต้น แต่เขามีลูกชายมากกว่า10คน มีเพียงหนึ่งในพวกเราเท่านั้นที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ของมนุษย์ ในขณะที่คนอื่นๆเป็นสายเลือดผสม รวมถึงทั้งตัวของข้าด้วย เขารักมนุษย์จริงๆ มากกว่าที่เขารักพวกเรา ชายคนนั้นยังถือว่าเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงในตระกูล สถานการณ์ค่อนข้างซับซ้อน คนที่ห่วงใยข้ามีเพียงแม่ของข้า น้องของข้า และเพื่อนที่ชื่อเดียนา ข้าคิดถึงพวกเขาจริงๆ แองเจเล่มองเห็นความโดดเดี่ยวในสายตาของสติกมา ข้าไม่ได้เป็นพ่อมดฝึกหัดที่มีพรสวรรค์ ข้าใช้เวลาหลายปีก่อนที่ข้าจะถึงขั้น3 ข้าทำลายขีดจำกัดหลังจากที่ข้าไปถึงฝั่งตะวันตก ข้ามักจะเป็นเป้าหมายที่ถูกรังแกในตระกูล มีเพียงน้องของข้าและเลียนาเท่านั้นที่ช่วยข้า แต่พวกเธอก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์และความสำคัญในตระกูล ข้าคิดว่าพวกเธอจะได้เป็นพ่อมดทางการแล้ว ข้าคิดถึงแม่ของข้า สภาพร่างกายของแม่ ไม่ดีเมื่อข้ายังอยู่ในโอแมนดิส ข้าเสียเวลาในโนล่ามากเกินไป ข้าหวังว่าพวกเขาจะยังจำข้าได้ สติกมาถอนหายใจด้วยความรู้สึกที่หลากหลายในขณะที่เขานึกถึงวันที่เขาใช้เวลาในโอแมนดิส และโนล่า เราใกล้แล้ว เจ้าเป็นพ่อมดทางการแล้ว ดังนั้นสมาชิกในตระกูลของเจ้าควรเคารพเจ้า ฮิคาริยิ้ม เจ้าไม่เข้าใจ แม้ว่าข้าจะอยู่ขั้นของเหลว แต่ก็มีพ่อมดมากมายในตระกูลที่ไปถึงขั้นหรือระดับสูงกว่า น้องของข้ามีตระกูลคอยสนับสนุน เธอและเธอก็มีพรสวรรค์ มันมีความเป็นไปได้สูงที่เธอจะถึงระดับต่อไปแล้ว สติกมาก้มหน้า แสงจากเปลวไฟส่องลงบนใบหน้าของเขา เธอจะต้องใช้เวลาสักระยะเพื่อก้าวไปสู่ขั้นที่สองจากระดับหนึ่ง ไม่ว่าเธอจะมีพรสวรรค์แค่ไหน ฮิคาริส่ายหัว มาพูดเรื่องอื่นกันเถอะ พวกเรามีแผนอะไรหลังจากที่ไปถึงโอแมนดิส ฮิคาริเปลี่ยนหัวข้อ พ่อมดทั้งห้าที่นั่งล้อมรอบกองไฟได้กินอาหารเสร็จแล้ว และจบบทสนทนาที่ยาวนาน แองเจเล่กลับไปที่ห้องของเขา แต่เขาก็ยังคิดเรื่องที่สติกมาพูดเกี่ยวกับพ่อมดในโอแมนดิส ถ้าสติกมามาพูดเรื่องจริง มันก็หมายความว่าพวกเขามีคาถาร่ายทันที คาถาอื่นที่ไม่ใช่คาถาพิเศษ ด้วยสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์และเทคนิคการทำสมาธิขั้นสูง พ่อมดในโอแมนดิสจะต้องทรงพลังมาก แองเจเล่เป็นพ่อมดที่แข็งแกร่งในโนล่า แต่เขาถือว่าอ่อนแอในทวีปกลาง แองเจเล่นอนอยู่บนเตียงพร้อมกับมีจุดแสงสีน้ำเงินกระพริบในดวงตาของเขา เขาบอกให้ซีโร่จำลองการต่อสู้ระหว่างเขาและพ่อมดที่มาจากโอแมนดิส ถ้าคู่ต่อสู้มีคาถาร่ายทันที3คาถา แองเจเล่ก็ยังชนะการต่อสู้ เขาสามารถร่ายคาถาที่ใช้ได้ทันที3คาถาเนื่องจากเขามีชิป มันนับเป็นข้อดีของเขาในการต่อสู้ แองเจเล่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมสติกมาถึงต้องการกลับไปที่โอแมนดิส เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองกับตระกูล สติกมาถึงขั้นของเหลว ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องเป็นภาระให้เพื่อนและน้องสาวของเขาอีกต่อไป อีก10วันต่อมาทั้งห้าก็ยังอยู่ในห้องของตัวเอง และเตรียมพร้อมรับมือกับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น พวกเขาสร้างก้อนน้ำแข็งแล้ววางไว้ที่ดาดฟ้า ดังนั้นอุปสรรครอบที่3จึงไม่สามารถตรวจพบพวกเขาได้ สำหรับอุปสรรคที่ 4 แองเจเล่เพิ่มความเร็วของเรือเหาะและบอกให้พ่อมดหยุดหายใจเป็นเวลา 3 นาที พวกเขารอดมาได้อย่างไม่มีปัญหา ตอนนี้มันมาถึงปัญหาสุดท้าย ตัดฉากนะครับ ในท้องฟ้าสีน้ำเงินที่ไร้ที่สิ้นสุด เรือเหาะทั้ง3ลำไปข้างหน้าอย่างช้าๆในอากาศ พ่อมดแสงทั้ง5ยืนอยู่บนด่านฟ้าของเรือเหาะลำแรก พวกเขามองไปที่รอบๆและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันโดยใช้อานุภาพพลังงาน เรือเหาะชะลอตัวลงอย่างรวดเร็วและลอยอยู่ในอากาศ แสงแดดสีทองได้ทำให้ทั้งด่านฟ้าอบอุ่นขึ้น และส่องลงบนชุดคลุมสีขาวที่พ่อมดกำลังสวมอยู่ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของการเดินทางนี้อยู่ข้างหน้า สติกมาพูดด้วยความเคร่งเครียด ตาแห่งอันล็อกเกอร์ ไม่มีสิ่งมีชีวิตอันตรายใกล้มัน แต่ถือได้ว่าเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ พ่อมดอีก4คนมองไปที่ฉากข้างหน้าด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ท้องฟ้าเหนือเรือเหาะนั้นสวยและโล่ง อย่างไรก็ตาม ข้างหน้ามีเมฆครึ้มปกคลุมพื้นที่ มีทอร์นาโดขนาดมหึมาเชื่อมแผ่นดินและท้องฟ้า มันกำลังหมุนอย่างช้าๆ แต่ทอร์นาโดยังเงียบอยู่ แองเจเล่ไม่ได้ยินเสียงอะไร มีแนวอากาศปิดกั้นมุมมองของที่ราบล่างเรือเหาะ สิ่งเดียวในสายตาพ่อมดที่มีเพียงเมฆเท่านั้น มีช่องว่างเล็กๆระหว่างนรกและสวรรค์ นี่เป็นอุปสรรคครั้งสุดท้ายที่เรามี และเป็นเรื่องซับซ้อน เราต้องรอลมอ่อนลงเพื่อให้เราสามารถเดินผ่านขอบของมันไปได้ สติกมาอธิบาย อย่างไรก็ตาม มีกลุ่มจิตวิญญาณพายุขนาดใหญ่ภายในทอร์นาโด พวกมันถูกสร้างโดยแม่ธรรมชาติ และพวกมันทรงพลังกว่าตัวที่ออกมาจากยา ขอให้ทุกคนระวังตัวไว้ พวกเราสามารถใช้กระแสไฟฟ้าได้ และพวกมันจะมาเป็นจำนวนมาก ฟังดูเหมือนมันจะมีปัญหามาก ฮิคาริส่ายหัว ใช่ ผึ้งเมคาและทอร์นาโดเป็นอุปสรรคที่ยากที่สุดในการเดินทาง เราสามารถหลบสิ่งมีชีวิตได้ แต่เราไม่สามารถหลบทอร์นาโดได้ สติกมาพยักหน้า เราไม่สามารถเปลี่ยนเส้นทางได้หรือ แองเจเล่ถาม ไม่ พื้นที่ใกล้ๆทอร์นาโดเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดที่นี่เนื่องจากสิ่งมีชีวิตบินได้ที่แข็งแกร่งไม่สามารถเข้าใกล้มันได้ เราต้องเอาชนะการต่อสู้กับจิตวิญญาณพายุ สติกมายักไหล่ เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว เพิ่มความเร็วของเรือ เรไลท์เปิดปาก เขาประสบความสำเร็จในการก้าวไปสู่ขั้นคริสตัลหลังจากที่รอดจากอุปสรรคที่สี่ แต่เขาก็ยังต้องทำให้พลังจิตของเขาเสถียร ตกลง แองเจเล่พยักหน้า และเปิดใช้งานเครื่องรางในมือ เรือเหาะทั้งสามลำล้อมรอบไปด้วยอานุภาพพลังงานสีเขียว และความเร็วของพวกมันก็เพิ่มขึ้น ทอร์นาโดสีเทาเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในสายตาของแองเจเล่ ในขณะที่เรือเหาะเข้าไปใกล้ หลังจากผ่านไปหลายนาทีพ่อมดก็ได้ยินเสียงคำรามจากพายุที่รุนแรง แองเจเล่รู้สึกเหมือนหูของเขาปกคลุมไปด้วยผ้าห่มหนา แรงกดดันลมทำให้เขารู้สึกอึดอัด เขามีปัญหาในการสูดอากาศ ลมที่รุนแรงข่วนใบหน้าของเขาเหมือนใบมีด บอลลูนของเรือเหาะเอนไปข้างหลัง และอานุภาพพลังงานสีเขียวพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะให้เรือนิ่ง เรือเหาะเหมือนมดสามตัวขนาดเล็กที่กำลังเคลื่อนที่ใกล้ๆกับนาฬิกาทรายสีเทาขนาดใหญ่ พ่อมดทั้งห้าก้มหน้าลงและซ่อนตัวอยู่หลังราว แองเจเล่ยังตรวจสอบสถานการณ์ข้างหน้าเป็นครั้งคราว เตรียมตัวให้พร้อม พวกมันกำลังมา สติกมาตะโกน มีลมวนมากมายเหนือด่านฟ้า และก่อตัวเป็นจิตวิญญาณพายุสูงมากมายภายในไม่กี่วินาที จิตวิญญาณพายุดูเหมือนมนุษย์ บางตัวเป็นผู้ชายและบางตัวเป็นผู้หญิง พวกมันเปลือยกายและผิวของพวกมันก็ปกคลุมไปด้วยกระแสไฟฟ้าสีม่วง ผู้บุกรุกสมควรตาย ในสนามแห่งอันเคอร์ ข้าจะทำลายเจ้า ผู้นำของจิตวิญญาณพายุตะโกนในภาษาโบราณ มันเป็นจิตวิญญาณพายุผู้หญิง ดวงตาของเธอมีสีขาว และพวกมันกำลังเรืองแสง กระแสไฟฟ้านับไม่ถ้วนรวมตัวกันในมือของเธอ และก่อเป็นหอกสายฟ้ายาว หอกสีน้ำเงินดูเหมือนแท่งสายฟ้ายาว และมันกำลังปล่อยประกายตาย เธอปาหอกไปที่พ่อมด ให้ข้าจัดการเอง เลไลก้าวไปข้างหน้า ปกป้องกรีน ทำให้แน่ใจว่าเขาสามารถควบคุมอานุภาพพลังงานลมเหล่านั้นจากข่ายเวทมนต์ได้ หอกปาเป็นเส้นตรงในอากาศและบินไปทางเรไลท์ เขาเตรียมบาเรียพลังงานไว้แล้ว อย่างไรก็ตามทิศทางของหอกเปลี่ยนไปเมื่อเข้ามาใกล้เรือเหาะ หอกมันหันไปทางขวาและบินไปหาเอ็งเจเล่ การแสดงออกของเอ็งเจเล่เปลี่ยนไป มีจุดแสงสีน้ำเงินกระพริบในดวงตาของเขา และเขา ก็กำลังจับเครื่องรางในมือแน่น เครื่องรางเป็นกุญแจสำคัญสำหรับอุปสรรคนี้ เขาต้องทำให้แน่ใจว่าทิศทางและความเร็วของเรือเหาะสมบูรณ์แบบในขณะที่ทอร์นาโดน่ากลัวอยู่ข้างขวาพวกเขา ถ้าอานุภาพพลังงานลมสูญเสียการควบคุม เรือเหาะจะถูกลากเข้าไปในตาของพายุ เมื่อถึงตอนนั้นจะไม่มีใครรอดอยู่ได้ แม้แต่จิตวิญญาณพายุก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในดวงตาของพายุทอร์นาโด แรงกดดันของลมจะฉีกกระชากผู้บุกรุกทั้งหมด แองเจเล่ได้ทำการจำลอง ก่อนที่จิตวิญญาณพายุ จะขึ้นมาบนดาดฟ้า โอกาสรอดของพวกเขาต่ำกว่า 0.1% ถ้าเรือเหาะถูกลากเข้าไปในพายุทอร์นาโด เขากำลังมุ่งมั่นกับการควบคุมเรือเหาะ เหมือนในแผนการที่เขาได้พูดคุยกัน มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะทำให้เรือเหาะนั้นมั่นคง ขณะที่เดินทางใกล้ๆของขอบพายุ และมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะป้องกันการโจมตีจากจิตวิญญาณพายุ จบนะครับตอนที่ 268 นะครับ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ ก็ รู้สึกมึนๆนะ <laughs> ก็ตอนแรกว่าจะไม่อ่านเลยนะครับ แต่ จิบกาแฟไปหนึ่ง ตอนแรกว่าจะไม่อ่านนะครับ แต่อ่านไหนๆก็ว่างนะครับ แล้วก็ ไม่อยากทิ้งให้มันวาเวนะฮะก็เลย มานั่งอัดไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา ก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวไปต่อกับคลิปที่2นะครับ ไม่มีอะไรขอบคุณครับที่รับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ